ครับตอนนี้ช่องรักสมุนไพรก็ มาขุดสมุนไพรเท้ายายม่อมกลางแจ้งเลยนะครับ นะครับ ลักษณะใบของต้นเท้ายายม่อมนะฮะเนี่ยใบช่วงนี้ไม่มีดอกนะครับ วันนี้เรามาขุดเท้ายายม่อมเพื่อไปเข้ายารักษาโรคมะเร็งนะมะเร็งน้ำเหลืองนะครับ เนี่ยลักษณะรากต้องเอารากที่มีลักษณะแก่แบบนี้นะครับเนี่ย ใหญ่แล้วนะครับเนี่ยอันนี้คือได้อายุของเขานะครับ ก็ประมาณ 2 ปีนะครับถึงจะใช้การได้นะครับถ้าปีแรกยังใช้การไม่ได้นะครับ สมุนไพรก็เท้ายายม่อมจัดอยู่ในกลุ่มของสมุนไพรยา5รากนะครับ ก็ จะมีอย่างเช่น เท้ายายม่อมนะครับมะเดื่อชุมพรนะครับชิงชี่คนทารากยะนางนะฮะเนี่ยดูเนื้อเขาจะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับ เนี่ย ตอนนี้เรายังไม่ล้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างไปสับแล้วไปอบไปแห้งนะครับ อบก็ประมาณ4วัน4แดดนะครับ คำว่าน้ำเหลืองเสียก็คือจะมีอาการอย่างเช่น มีผิวหนังผุพองตามร่างกายเกิดจากการอักเสบ หรือว่าแพ้สารเคมี หรือแพ้ยา หรือนะครับเป็นโรคเกี่ยวกับน้ำเหลืองก็คือโรคสะเก็ดเงินนะฮะแล้วก็ เป็นโรคงูสวัด เริมไฟลามทุ่งก็สามารถ เข้ากลุ่มยา5รากได้ทานได้ ฉะนั้นการทานสมุนไพรนะครับ ไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกายนะครับ เพราะว่า สมุนไพรที่จะมีผลข้างเคียงต่อร่างกาย ก็คือจะมีรสชาติขมนะครับ รสชาติฝาด เฟือนนะครับ แล้วก็รสชาติเผ็ดร้อนก็จะมีผลกระทบต่อร่างกาย ถ้าเราใช้ปริมาณที่มากเกินไป เพราะฉะนั้นการทานสมุนไพรที่มีรสขมรสฝาดรสเฟือน เราต้องจำกัดปริมาณทานมากไม่ได้นะทานก็ยกเว้นการทานก็คืออย่างเช่น ทานบ้างพักบ้างนะครับ การทานสมุนไพรห้ามทานติดต่อกันนะครับ ไม่เกิน ทานครั้งหนึ่งสมุนไพรไม่เกิน 15 วันหรือ 18 วันนะครับ แล้วก็หยุดประมาณ 3-4 วันนะครับ แล้วก็กลับมาทานใหม่ได้ ถ้าอาการเราดีขึ้นก็ไม่ต้องทานสมุนไพร สมุนไพรก็เหมือนผักไม้ใบหญ้าชนิดหนึ่งที่ประกอบเป็นสมุนไพรนะครับ เพราะว่าสมุนไพรทุกตัวไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกาย ถ้าเราศึกษาหรือ ดูนะพฤติกรรมของสมุนไพรว่าควรจะใช้อย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นสมุนไพรหลักๆอีกตัวหนึ่งอันนี้จะเป็น หัวข้าวเย็นใต้นะนี่อยู่ใกล้ๆกันแล้วให้ชมเลยนะครับ อันนี้หัวใหญ่มาก หัวนี้น่าจะประมาณหัวหนึ่งหลายกิโลนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับค้อนกระแต แต่ก็เป็นหัวข้าวเย็นใต้ที่เข้าตำรับยามะเร็งเหมือนกันนะฮะ วันนี้ก็จะให้ชม2อย่างนะ รากเท้ายายม่อมนะครับ จริงๆเท้ายายม่อมนะครับ ควรจะปลูก เป็นแปลงเดียวนะครับ ปลูกเป็นแปลงเดียวอย่าปลูกรวมกับสมุนไพรอื่นเพราะว่า รากเท้ายายม่อมเขาจะชอนชัยไปแบบนี้นะครับ ขึ้นเต็มไปหมดเลยเนี่ย ตรงนี้ ประมาณที่เราปลูกไว้ประมาณ2ไร่ได้นะครับ รากเท้ายายม่อมนี่มีประมาณ2ไร่ได้ มันก็เราปลูกเยอะเกินไปก็จะเสียกับระบบนิเวศกับว่านหรือสมุนไพรที่เราปลูกเพราะว่ารากเขาจะแตกหน่อไปเรื่อยนะครับนะฮะเราต้องคอยขุดทิ้งนะครับ ตรงนี้เยอะมากเลยครับ ตรงนี้เราปลูกได้ เดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้เราปลูกได้หลายปีนะครับ มีบางต้นก็มีดอกแล้วนะบางต้นก็ร่วงเม็ดร่วงลงก็จะเกิดนี่ครับ วันนี้เราจะไปสับตายแห้ง ใช้เฉพาะรากอย่างเดียวนะครับเนี่ยตัดออกนะครับแล้วล้างให้สะอาดนะครับ นำไปต้ม ถ้าใคร ไม่เข้าใจนะครับก็คือ การต้มนะครับ วิธีการต้มใช้น้ำ ปริมาณน้ำ2 ลิตรนะครับ ต่อสมุนไพรประมาณครั้งละประมาณ 5 กรัมนะครับ อย่างเช่นเท้ายะม่อม มะเดื่อชุมพรรากยะนาง คนทานะครับ แล้วก็ มะเดื่อชุมพรนะนำมาต้ม ครั้งหนึ่ง5 อย่างนะครับ ประมาณครั้งละไม่เกิน 5 กรัมนะฮะน้ำ2 ลิตรใบเตย3 ใบนะครับ แล้วก็ชิงชี่อีกตัวนะครับ ลืมบอกว่ามีชิงชี่อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยเป็นยาน้ำเหลืองรากชิงชี่นะครับอีกตัวหนึ่งนะฮะเป็น5 ตัวนะครับ ชิงชี่ มะเดื่อชุมพรเท้ายะม่อมรากยะนางแล้วก็คนทานะครับ5 อย่างนะครับนำไปต้มครั้งละประมาณ 5 กรัมใบเตย3 ใบ น้ำ2 ลิตรนะฮะเวลาทานก็คือเราต้อง ต้มอุ่นเช้าอุ่นเย็นเพื่อว่าไม่ให้สมุนไพรเสียนะครับ อุ่นเช้าอุ่นเย็นแล้วก็ดื่มครั้งละ 1 แก้วหลังอาหาร 3 เวลานะครับ ก็จะช่วยแก้รักษาเกี่ยวกับน้ำเหลืองเสียนะฮะเกี่ยวกับโรคมะเร็งนะครับ ถ้าใครทานแล้วรู้สึกว่ายาจืดแล้วก็สามารถ ทิ้งใหม่แล้วก็กลับมาต้มใหม่ได้นะเราทานดูว่าสมุนไพรครั้งแรกที่เราทานยังไงนะครับ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง เราจะจำรสชาติของสมุนไพรได้ว่ารสชาติตอนที่เราต้มครั้งแรกเป็นแบบนี้แต่ถ้าครั้งต่อไปเราก็จะรู้ว่าจืดหรือไม่จืดเราก็จะรู้ในอาการของรสยาแล้วนะครับสมุนไพรชนิดนี้ไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกายช่วยน้ำเหลืองเสียช่วยตับทำงานไม่ดีนะครับ ตับทำงานผิดปกติทำให้น้ำเหลืองขับน้ำเหลืองในร่างกายไม่ดีนะครับขับของเสียไม่ดี เราก็สามารถต้มยาตัวนี้ได้นะครับ